ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามคนดวงเฮงครับพี่น้องเนาะพอดีเลขเพิ่นเข้าสองงวดติดๆครับพี่น้องสองงวดติดๆนี่เข้าสามโตตรงๆเลยครับพี่น้องพอดีผมเองบ่าวเชียงคานเนาะได้ยินข่าวก็เลยมาตามแนวทางกับเพิ่นครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันเนาะว่าเพิ่นสิมีแนวทางให้เฮาแบบใดมื้อนี้ครับพี่น้อง
เก้า
ว่าเลขเพิ่นเข้าสามโตตรงๆครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานได้ยินข่าว ก็เลยมาขออนุญาตเฮ็ดคลิปเพิ่นครับพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังไหว้หลวงปู่ชาครับพี่น้องเนาะหลวงปู่ซ่าครับพี่น้องเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะเพิ่นสิมีแนวทางแบบใดครับพี่น้องมื้อนี้
ประจำบ้านประจำเมืองประ
เพิ่นไหว้หลวงปู่ซ่าแล้วก็สิมาไหว้อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่อีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมาแต่ละเที่ยวเพิ่นก็สิไหว้สามหม่องเนาะสิเลี้ยงสามหม่องก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีน้ำแดงส้มเขียวหวานขนมข้าวต้มครับพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาจั่งใดเนาะคนดวงเฮงครับพี่น้องเลขเข้าสองงวดติดๆเข้าตั้งสามโตตรงๆครับพี่น้องเนาะแต่ละรอบเพิ่นก็ได้ไปหลายเติบครับพี่น้องเนาะผมเองบ่าวซึงคานได้ยินข่าวก็เลยมาตามเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวซึงคานเนาะหาว่างวดที่สามมันเข้าอีกครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้มาสองงวดแล้วล่ะนี่เป็นงวดที่สามเด้อพี่น้องงวดที่สามเฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวซึงคานครับเพิ่นกำลังสิไหว้พระภูมิเจ้าที่อยู่ต้นไม้ครับพี่น้องเนาะเป็นต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้องอยู่ในเขตวัดเนาะเฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้เฮาก็ต้องเอา
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
นำ ผู้เพิ่นดวงเฮงล่ะพี่น้องหาว่ามีโชคลาภนำกันเนาะ
บ้านเลขที่ตำบลอำเภอเขาสิได้ไปหาเรือนถูก
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิไปจูดอยู่หม้องที่เพิ่นเคยเอาครับพี่น้องเนาะอยู่หันมันเป็นต้นบักพร้าวครับพี่น้องเนาะเป็นต้นบักพร้าวเพิ่นก็มาแต่ละรอบเพิ่นก็
ญาตา
สิไหว้สามหม้องครับพี่น้องเนาะ
เทวดาประจำตัวไว้ให้ลูกหลานมาขอโชค
ไหว้ นั่นนี่หลวงปู่ชาแล้วก็มาไหว้อยู่ต้นไม้
อันมาพึ่งบุญบารมีนำ
ค่อยไปเอา เลข ที่ต้นบักพร้าวครับพี่น้องเพิ่นสิปฏิบัติแบบนี้เนาะรอบแรกเพิ่นฝันครับพี่น้องเพิ่นจึงได้มาเนาะรอบแรกฝันเห็นมาฮอดเลยมาบัดนี้มีหลวงพ่อบอกว่าให้ปฏิบัติแบบนี้เพิ่นก็ลองปฏิบัติเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นก็ได้มาสองงวดตรงๆเนาะ
ปู่ย่าตาทวดหลานขอ
ได้สามตัวอีกต่างหากพี่น้องเฮาก็มาเอาแนวทางนำเพิ่นเนาะมื้อนี้ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเนาะหาว่างวดที่สามมันเข้าอีกเพราะว่ามันเข้ามาแล้วสองงวดครับพี่น้อง
เห็นอยู่
เฮาก็มาเอาในเพิ่นเนาะเฮาว่างวดที่สามมันเข้าเฮาก็มาเอาหรือมาตามเพิ่นอีกรอบนึง คนดวงเฮงครับพี่น้อง
เป็นต้นใหญ่ๆอยู่ในวัด
ปกติแล้ว ตามที่ผมเคยเฮ็ดคลิปเนาะ
ค่ะ
สามโตตรงๆสองงวดนี่หายากเลยพี่น้องเนาะ สามโตตรงๆเขาสองงวดนี่หายากแฮงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องต้นบักพร้าวที่เพิ่นมาขอโชคลาภ หรือมาขอโชคขอชัยเนาะ เป็นต้นบักพร้าวได้พี่น้องนี่ใบน้อยๆคือปีกนกนี่เป็นต้นบักพร้าวที่ออกแปลกๆเนาะ เพิ่นกำลังเลี้ยงน้ำแดงครับพี่น้อง เลี้ยงน้ำแดงแล้วก็ผลไม้เนาะ แล้วก็ขอโชคขอชัยใน ต้นนี้ครับพี่น้อง เบิ่งแต่ปีคือปีกนกนี่พี่น้องเนาะเป็นต้นบักพร้าวมันออกแปลกๆเพิ่นฝันเห็น เพิ่นก็เลยมาขอโชคลาภนำพี่น้อง เพิ่นก็ได้ไปสองงวดติดๆเนาะ งวดนี้เฮาก็มาเอาในกันกับเพิ่นเนาะพี่น้องเฮา มาตามเพิ่น กับบ่าวเชียงคานด้วยกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับพี่น้อง
ปักในสมเลย
เพิ่นก็ให้จุดธูปเสี่ยงทายเด้อพี่น้อง
จุดธูปเสี่ยงทายเลย
จุดธูปเสี่ยงทายเอาเนาะ เฮาก็มาเบิ่ง หรือ มาเอาแนวทางในเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานก็เข้ามาแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อพี่น้อง ไว้สัมภาษณ์เพิ่นแหน่จักหน่อย
ปักปักก่อนค่อยจุด
โอ้ลมแฮงครับพี่น้อง อยู่หิมหนองลมแฮงอีหลีกำลังจุดธูปลมแฮงเลยเบิ่งติล่ะ
ปักปักก่อนค่อยจุดเทียน บ่เป็นหยังดอกดักบ่เป็นหยัง
ลมแฮงอีหลีพี่น้อง ไว้สัมภาษณ์เพิ่นแหน่จักหน่อยเพิ่นก็ เว้าบ่ค่อยเป็นครับพี่น้องเพิ่นบ่อยากเว้าเนาะ เพิ่นมีแต่หัวเราะอ้าวบ่เป็นหยังเฮาก็เอาโชคลาภในเพิ่นนี่แหละนะครับพี่น้องเป็นต้นบักพร้าวครับ ออกยอด คือปีกนกหรือคือมังกรอีหยังนี่ล่ะพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะ ถ้าว่ามีโชคลาภในเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ได้ไปแล้วล่ะพี่น้องสองงวดติดๆเนาะ เพิ่นก็ได้ไปแล้วสองงวดติดๆนี่เป็นงวดที่สามเด้อพี่น้องเฮาก็อย่าพลาดงวดที่สาม อย่างน้อยๆเฮาก็เบิ่งพิจารณานำกันครับพี่น้อง เนาะ
บ่
เบิ่งแล้วก็พิจารณานำกันบางเทื่อผมเอง
แม่หญิงเอาออก
ตามมาเฮ็ดคลิปนี่ก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ
แม่หญิงมันสิกัดกัดใส่เอาออกแน่
ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณนำกันได้อพี่น้องเนาะทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเฮาก็มาเบิ่ง
โอ้ย
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาตาม ตัวเลขนำคนดวงเฮงครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ
ขออภัยหลายๆบ่ได้
เพิ่นกำลังจุดธูปอยู่พี่น้อง
ขอโชคขอชัย
จุดธูปเสี่ยงทายเนาะว่าสิได้ตัวใดเฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง คนดวงเฮง เลขเข้าสามตัวตรงๆสองงวดแล้วพี่น้องเนาะ พอดีผมเองได้ยินข่าวก็เลยมาขออนุญาตเฮ็ดคลิปเพิ่น เพื่องวดที่สามมันเข้าเนาะเพื่อ เอฟ ซี เฮาเบิ่งแล้วถูกใจ อาจสิตามนำเพิ่นจังซี่นะผมเองก็เลยขออนุญาตมาเฮ็ดคลิปเพิ่น มันเป็นไปยากเนาะพี่น้องเพราะมันเข้าสามตัวตรงๆสองงวดแล้วมันก็ความคิดของผมเป็นไปยากอยู่ตามเคยเฮ็ดคลิปมาเนาะ ส่วนมากสิเข้าสองตัวบ่อยแต่ว่ารอบนี้ของเพิ่นนี่เข้าสามตัวตรงๆพี่น้องโอ้ถือว่าดวงเฮงอีหลีครับพี่น้องถือว่าเพิ่นมีโชคมีลาภอีหลีเนาะ เฮาก็ต้องมาตามคนที่ดวงเฮงในเพิ่นนี่แหละ เราเอาในเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ สาธุเด้อ เทวดาที่สิงสถิตในต้นมะพร้าวนี่เนาะ อยู่หิมหนองพอดีพี่น้องให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ งวดนี้ให้ออกอีกเป็นงวดที่สาม สามตัวตรงๆคือเก่าเด้อ ใบมะพร้าวสิออกเป็นกีบน้อยๆคือปีกนกนี่พี่น้องเนาะ มีหางอีกต่างหากเนาะพี่น้องคล้ายๆหางนก แล้วก็สีงุ่มลงครับพี่น้องเนาะสีงุ่มลงสองด้าน สีงุ่มลงไว้คือไก่ฟักไข่พี่น้องเป็นสีงุ่มลงคือไก่ฟักไข่เนาะ เป็นมะพร้าวที่ออกแปลกๆเพิ่นฝันเห็นนำแน่เพิ่นก็เลยมาขอโชคลาภครับพี่น้องเนาะ เพิ่นสิงุ่มไว้คือไก่ฟักไข่ครับพี่น้องเนาะ บ่แน่ได้พี่น้องอาจสิเพิ่นอาจจะให้โชคลาภหลายงวดก็ว่าได้เด้เนาะ งวดที่สามอาจสิปังอีกก็ไผสิฮู้พี่น้องเฮาก็เบิ่ง แล้วก็พิจารณานำกันเนาะเอาเอาโชคลาภให้เพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเป็นต้นมะพร้าวเนาะถือว่าให้โชคลาภไปแล้วสองงวด นี่มาขอนี่เป็นงวดที่สามได้พี่น้องเพิ่นขอแต่ละรอบเพิ่นก็ใส่ธูปจูดเอาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเนาะ เป็นต้นมะพร้าวแปลกๆครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฝันเห็น เพิ่นก็เลยมาขอก็โชคดีไปสองงวดติดๆเข้าสามตัวตรงๆอีกต่างหากเนาะพี่น้องอ่ะตามสายตาของผมนี่ออกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นหกครับพี่น้องเนาะ ตามสายตาน่าจะเป็นหกเนาะพอดี เจ้าของมันอยู่ข้างหน้าผมเองเลยเกรงใจก็เลยออกทั้งข้างครับพี่น้องเนาะ หันไปอยู่ข้างหลังกันแนมบ่ค่อยคักเนาะ พอดีผู้มันจุดธูปเพิ่นอยู่ข้างหน้าผมก็เลยเองก็เลยออกมาอยู่ทางข้างเนาะ อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งไปก็สิบอกว่าเป็นตัวเลขตัวใดแน่เนาะ ตอนนี้หกโผล่มาแล้วพี่น้องเนาะ หกโผล่มาแล้วเนาะเฮาก็รอตัวที่สองในกัน ว่าสิเป็นเลขหยังพี่น้องหกโผล่มาแล้วชัดแล้วพี่น้อง เลขหกชัดแล้วเด้อ พี่น้องเฮา หกชัดเจนดีครับ เป็นต้นบักพร้าวครับพี่น้องเนาะอยู่หิมหนอง เพิ่นก็ได้โชคลาภไปสองงวดแล้วละ นี่เป็นงวดที่สามเพิ่นเลยมาขออีก ผมเองได้ยินข่าวก็เลยมาตามให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาเนาะ ถ้าว่ามันเข้าอีกครับพี่น้อง ถ้าว่ามีโชคมีลาภอีกเนาะ งวดที่สามเข้าอีกเฮาก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง เฮาก็มาตามด้วยกันเนาะ งวดที่สามแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้ เป็นต้นบักพร้าวครับพี่น้อง นะ เป็นงุ่มไว้คือไก่ฟักไข่พี่น้อง คือไก่ฟักไข่นะออกปีกไปสองข้างนะงุ่มไว้ มีหางจักหน่อยเนาะ ครับพี่น้องมีหางออกจักหน่อยงุ่มงุ่มไว้เป็นหูด้านในครับพี่น้องเป็นโป่ง โค้งๆนะเป็นโค้งๆเนาะ คือไก่ฟักไข่พี่น้องเป็นของแปลกอ้าวเพิ่นกินจนน้ำแดงลมพี่น้องโอ้ แสดงว่าหิวแห้งแสดงมีโชคลาภอีกแล้วนี่ แสดงมีโชคลาภเลยพี่น้องน้ำแดงลมเลยแหม โอ้ลมก็บ่ค่อยมีแล้วตั้งบักโดนหนึ่งน้ำน้ำแดงลมลงแหม โอ้สิปังอีกแล้วพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะปังอีกเนาะ น่าจะปังอีกรอบเพราะว่าน้ำแดงล้มลงไปเลยลมก็ไม่มีตั้งตั้งนานเนาะ ตั้งไว้ตั้งนานแต่ไม่ล้ม พอตัวเลขตัวที่สองออกมาล้มลงเลยครับพี่น้อง ตัวที่สองออกมาน้ำแดงล้มปั๊บเลย ตัวที่สองตามสายตาของผมก็เป็นเจ็ดเด้อพี่น้อง ตอนนี้เป็นเจ็ด หกเจ็ดออกมาแล้วพี่น้องเนาะตามเบิ่งโดยสายตาก็หกเจ็ดออกมาแล้ว หกเจ็ดแน่นอนครับพี่น้องชัดเจนเนาะถ่ายใกล้แน่ก็คือสิบ่เป็นหยังครับพี่น้องเนาะ ฟังผมเว้าเอาเนาะว่าหกเจ็ดออกมาแล้ว ครับพี่น้อง เฮาก็รอตัวที่สามนำกันนะครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าน้ำแดงล่ม ล่มลงเลยครับพี่น้องโอ้สิปังอีกแล้วมั้งนี่ น่าสิปังอีกแล้วพี่น้องเนาะลมก็บ่ค่อยมี น้ำแดงล่มปางงางเลยโอ้เพิ่นกินอิ่มเพิ่นหิวแห้งครับพี่น้อง กินน้ำแดงเนาะกินลงล่มลงเลยลมก็บ่มีแต่น้ำแดงลงล่มลงครับพี่น้อง บ่มีไผไปเฮ็ดเลยโอ้ยปังอีกแน่นอนพี่น้องเนาะผมว่า
หกเจ็ด
น้ำแดงล่มปางงางลมก็บ่มีโอ้ ปังแน่นอนพี่น้องความคิดของผมเนาะ
ศูนย์ ศูนย์
หกเจ็ดเอามาแล้วพี่น้องเนาะหกเจ็ดสองตัว ตัวที่สามกำลังโผล่ครับพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นศูนย์พี่น้องตาม เคยจูดเนาะตามเคยไปเบิงน่าจะเป็นศูนย์พี่น้อง
ศูนย์
กลมๆจังซี่น่าจะศูนย์แน่นอนครับพี่น้องเนาะ
บอกว่าศูนย์เลขศูนย์
ตามสายตาน่าจะแม่นศูนย์พี่น้อง เนาะ ยับใกล้ๆโทรศัพท์ก็ราคามันถูกแน่ครับพี่น้องมันบ่ค่อยชัดเท่าใดเนาะ คันเข้าใกล้แรงกลับกลายเป็นลายไปพู้นครับพี่น้องแต่ก็อยากเฮ็ดคลิปครับ เขาเจ้าเนาะ อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโทรศัพท์ราคามันถูกซูมก็บ่ค่อยได้ แต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปครับพี่น้องเอ้าก็อุตส่าห์เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเพื่อบ่าวเชียงคาน มีโชคมีลาภจะได้เครื่องใหม่ในเพิ่นพี่น้องตอนนี้ก็อุตส่าห์เบิ่งไปก่อนเด้อ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานก็ดี เพราะโทรศัพท์ของบ่าวเชียงคานราคามันถูกพี่น้อง ซูมเข้าไปก็ลายยังวะก็อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็หาโชคลาภให้พี่น้องนำเพื่อ มีโชคมีลาภหรือมีโชคมีชัยเนาะ ทางการ เฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนาะโอ้ศูนย์แน่นอนพี่น้องศูนย์เด้อพี่น้อง หกเจ็ดศูนย์ครับ